สวัสดีครับ วันนี้โสสุโก้จะมาแนะนำวิธีประกอบโถสุขภัณฑ์ รุ่น IVY SIDE โถสุขภัณฑ์แบบ สอง ชิ้น ที่มาพร้อมระบบชำระล้างแบบ Turbo Jet ปุ่มกดชำระ Single Flush สะอาดหมดจดในหนึ่ง step แบบง่ายๆ ที่คุณก็สามารถทำตามได้ไม่ยาก ถ้าพร้อมแล้วมารับบทเป็นพี่ช่าง แล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เราจะมาเริ่มประกอบชุดหม้อน้ำกันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกถอดตัวน็อตและตัวแหวนออกจากชุดน้ำเข้า แล้วนำไปใส่ในตัวหม้อน้ำ จากนั้นขันตัวน็อตกับตัวแหวนให้แน่นพอประมาณ แล้วจากนั้นถอดตัวน็อตกับแหวนพลาสติก อุปกรณ์ชุดน้ำออก แล้วใส่เข้าไปในหม้อน้ำ ขันตัวน็อตให้แน่นพอประมาณ แล้วใส่ยางรองหม้อน้ำเข้าไป ขั้นตอนต่อไป ใส่น็อตที่ยึดหม้อน้ำ เสร็จแล้วนำไปประกอบกับตัวโถ แล้วทำการขันน็อตให้แน่นทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเรามาประกอบตัวกดน้ำกันเลยครับ โดยเริ่มจากถอดตัวน็อตและตัวแหวนออกก่อน จากนั้นนำตัวกดไปติดกับตัวหม้อน้ำแล้วขันตัวแหวนให้แน่นพอประมาณ เมื่อประกอบตัวกดน้ำเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้ใส่สายโซ่เข้าไป ไม่ให้หย่อนหรือตึงเกินไป หลังจากนั้นต่อสายน้ำดีเข้ากับตัวโถ โดยขันให้แน่นเพื่อป้องกันการรั่วซึม แล้วตามด้วยใส่สายน้ำเลี้ยงโถเข้าไปเล็กน้อย เสร็จแล้วนำฝาไปวางบนหม้อน้ำ เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้ ขั้นตอนสุดท้ายมาประกอบฝารองนั่งกัน เริ่มจากหงายฝาขึ้น แล้วปลดล็อกตัวยึดออก แล้วนำชิ้นส่วนตัวล็อกมาประกอบให้เรียบร้อย จากนั้นนำหมุดสีขาวมาประกอบกับโถ แล้วค่อยนำแผ่นตัวล็อกมาวาง ขันน็อตให้แน่นทั้งสองข้าง พร้อมกับปรับระยะให้เท่ากัน เสร็จแล้วนำฝารองนั่งมาเสียบเข้ากับตัวล็อกที่เราได้ติดเอาไว้ แล้วก็ลองเปิดปิดเพื่อเช็คความเรียบร้อย แล้วนี่ก็คือ Soft Close ไม่ต้องงงว่าทำไมฝารองนั่งของเราถึงได้ค่อยๆปิดลงมา เราได้ออกแบบฝารองนั่งให้เป็น Soft Close เพื่อช่วยลดแรงกระแทกนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายๆเลยใช่ไหมครับ สำหรับขั้นตอนการประกอบสุขภัณฑ์รุ่น IVY SIDE สามารถติดตามผลิตภัณฑ์ดีๆ จากโสสุโก้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โสสุโก้ ดอท คอม Facebook หรือ YouTube โสสุโก้ แอดไลน์ ไอ ดี โสสุโก้ ที เอช และสั่งซื้อสินค้าได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายโสสุโก้ทั่วประเทศครับ Inspire your relaxing space สุนทรียะแห่งความสุขในแบบของคุณ